ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม JasonMaskChannel วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง mod แปลงร่างกันนั่นเองนะ ก็อืมจริงผมก็เคยสอนไปทีนึงแล้วล่ะ แต่พอดีฝรั่งเกิดดันลบลิงก์นะ แต่ผมก็เห็นน้องๆหลายคนก็อยากจะเล่นงานนะไอ้ mod แปลงร่างเนี่ย โอเคครับผมก็เลยไปหามาแต่มันอาจจะ อาจจะง่ายกว่านิดนึงมั้งน่าจะ น่าจะนิดนึงนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมสอนใช้ แล้วก็วิธีการลงก็ลงง่ายๆนะ โอเคครับเราก็ไปดูกันเลยจม จม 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 โอเคนะ อืม งั้นผมขออนุญาตเปิด game mode แล้วกันนะ แอบโอเค มันจะใหญ่ไปนะ โอเคครับก็ mod นี้ก็ลงง่ายนะ ก็เล่นง่ายๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาม็อบสักตัวนึง เป็นได้ทุกตัว แปลงร่างเป็นได้ทุกตัว ว่าจะเป็นกงเป็นแก๊ส ขออนุญาตรีเสียงหน่อยนะ เดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์ขึ้นมาเดี๋ยวจะมีเหตุนะ โอเคครับ ปิดไปแล้วลงใจขึ้น โอเคครับ ก็ เอ่อ รอม็อบ ม็อบ อืม สงสัยวันนี้ผมจะไม่เจอม็อบซะแล้วนะ ผมต้องเสกมาแล้วล่ะ โอเคครับ อย่างผมจะเป็นตัว เอ่อเป็น creeper แล้วกันนะ แล้วก็ อืมนี่มัน อ๋อ Snow Golem Iron Golem อ่า มีไข่ spawn golem ด้วย เจ๋งนะ เดี๋ยวอย่างผมจะเป็น creeper นะ เดี๋ยวเราต้องฆ่ามันให้ตายนะ โอเคครับ มันก็จะแปลงร่างให้เรานะ เป็น creeper ไปแล้วฮะ นี่ สวัสดีครับ ผมชื่อ creeper นะฮะ โอเคครับ พอติงตองพอแล้ว โอเคครับ ก็เนี่ยมือก็จะเป็น creeper นะ เจ๋งดีนะ แต่เอฟเฟกต์ผมก็ไม่ได้จะ มันระเบิดไม่ได้นะ แต่เวลาเป็นโดดเสียงตกอะไรเงี้ย เป็นเสียงมันนะ แต่ที่ creeper บินได้ครับผมเปิด game mode นะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเคอย่างผมผมเห็นแกะแล้ว แกะอยู่ตัวหนึ่ง อ่ะไปฆ่ามัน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  แกะตายเดี๋ยวโอเคละเราก็จะอย่างนี้นะ เป็นแกะไปแล้วฮะ โอ้โหมือแกะนะฮะ นั่น นี่นะ แกะ เฮ้เฮ้เฮ้นี่นะ เออ ก็ อย่างผมจะเสกตัว ตัวนี้อย่าเลย ผมจะเป็นตัวเป็นม้า เป็นม้าแล้วกันนะ โอเค ไม่เอาม้ามีลูกสงสาร นี่ลูกม้ายิ่งสงสารไปใหญ่ โลนี่ก็ลูกม้า โอเค ผมจะเป็นตัวนี้นะ แกะฆ่าม้านะ แกะฆ่าม้า แกะฆ่าม้า แกะ แกะ แกะฆ่าม้า แกะ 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 แกะฆ่าม้า แกะฆ่าม้า สงสัยว่าถ้าผมไม่ใช้ดาบนี่มันคงจะตายยากนะ ผมว่าน่าจะตายยากอยู่ อ่า เดี๋ยว อ่า ตอนนี้เราก็เป็นม้าเรียบร้อยนะ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห เจ๋งมากนะ โอ้โห ผมขำมือม้า เจ๋งมากครับ โอ้โห เหมือนค้อนนะฮะ คล้ายๆ อืม เจ๋งมาก อุ้ย อุ้ย ขอผมเปิดเกมโหมด <laughs> ม้าวิ่งเร็วนะ อ่า เจ๋งดีนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยว เอ้ย อย่าพึ่งดิ นี่สอนวิธี วิธี วิธีใช้ เออ ส่วนวิธีการ สมมติว่าผมเกิดใช้ม้าอยู่นะ นี่อยากเกิดไปใช้เป็นคนแบบเดิมมาทำยังไงล่ะพี่เจ อ่า กดบอใบไม้ขึ้นมา ตัวบอใบไม้ที่แป้นพิมพ์ ลอลิงนี่คือเลื่อนนะ มันจะเลื่อนอย่างนี้นะ บอ อ่า แล้วถ้าเกิดมันอยู่บนสุดแล้วอยากจะเลื่อนลงมากดลอลิงนะ ไปเรื่อยๆ โอเคนะ โอเค สมมติผมอยากจะเป็นคน ให้เลือกเป็นอย่างนั้นนะฮะ แล้วกด enter มาแล้ว จ๊ะเอ๋ ก็เนี่ยฮะ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกับผม อืม ตอนวิธีลงเลยละกันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ เราก็กลับกันมาต่อเลยกับหน้าเดสก์ท็อปของผมเลยนะฮะ กับวิธีการลง mod แปลงร่างกันนั่นเองนะฮะ โอเคอะ โอ้ยเจ็บคอ ขอโทษทีฮะ ก็ <coughs> โอ้ย เอาอีกแล้ว โอเคครับ ก็เข้ามาที่เว็บฟอร์กันเลยกันก่อนเลยนะ อย่างแรก โอเคครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะ แล้วก็เลือก install นะ ตรงนี้นะ อันไหนวะ นี่มั้ง นั่น กดผิดนะ ขอโทษที โอเค เอาใหม่ <laughs> โอเค รอห้าวินะ โอเคครับ แล้วกดข้ามไปเลยนะ ตรงเนี้ย โอเค ถ้าเป็นแบบพวกโคมแล้วก็กดเก็บไว้นะ อืม ส่วนเรื่องตัวเกมของ หนึ่งจุดหกจุดสี่ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะ อ่า แล้วก็ในตัวเกมที่ผมจะให้เนี่ย มี mod อยู่ แล้วก็ มีเซิร์ฟของผมอยู่ด้วยนะ ก็เข้าไปเล่นกันได้นะ ส่วน mod นี้ก็ต้องลงเองนะ ก็ผมก็มาสอนแยกจาก ของแอดเขานะ <laughs> โอเคครับ โอเคครับ พอ คุณมีตัวเกมเสร็จแล้วลงเสร็จแล้วล่ะ เข้ากงเข้าเกมได้แล้ว ให้คุณมาที่ ตัวฟ้าฟอฟอโอเคครับฟอ ล้อฟอนะ โอเค <laughs> โอเคครับ ก็ให้คุณนะกดดับเบิลคลิกไปเลย ปุ๊บปุ๊บนะ โอเคครับ แล้วก็ อ่ะ อุตส่าห์ถึงขนาดนี้ละ หลายคนถามผมว่า พี่เจ ใช้โปรแกรมอะไรถ่าย เนี่ย แฟบนะ เอ้ย ไม่ใช่ แฟตครับ แฟต แฟต แฟบ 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 แฟต โอเค แล้วแต่นะ แล้วแต่จะเรียก โอเค โอเคครับ พอเข้ามาแล้ว สำหรับบางคนนะ ก็จะอยู่ที่ App Data ตรงนี้ตัวสีแดงๆก็จะไม่ขึ้นนะฮะ หรือถ้า บางคนขึ้นแบบผมนะ เป็นแบบสีแดงเงี้ย ให้คุณกดจุดจุดจุดนะฮะ และให้คุณนะกด My Computer Daisy User Admin Fram Minecraft กด Open โอเคจากนั้นนะ ก็ให้คุณนะกดโอเค แล้วก็รอมันโหลด ตึ๊ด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 โอเคนะ <laughs> วันนี้รู้สึกปัญญาอ่อนนะ โอเคครับ ก็กด ปิดไปเลยอะ แล้วก็เข้าไป แต่ที่ตัวที่ผมจะให้คุณโหลดเนี่ย มันจะคนละแบบกันนะ คนละ คนละแบบกับตัวนี้นะ ที่ผมเข้าเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวเซิร์ฟของผมอ่ะ มันเลือกโปรไฟล์ไว้ให้เลยหรือเปล่า หรือต้องไปแก้เองนะ โอเคครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีนะ ไอ้คุณนะกด new profile ตรงนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ฮะ ตรงนี้ก็ติ๊กซะหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้ติ๊กนิดนึงกันแหลกหน่อยนะ โอเคครับ แล้วก็วิธีการเลือกเวอร์ชัน ตรงนี้สำหรับคนอยากเล่น snapshot นะ นะ ถ้าไม่เล่นก็ไม่ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ติ๊กตรงนี้มันก็ไม่มีนะ เนี่ยจะมีแต่เวอร์ชันหลักๆ โอเคครับ พอคุณลงฟอ ฟลอนะฮะ ตรงนั้นเสร็จนะ ก็ให้คุณเลื่อนลงมาสุดเลย ก็จะมีตัวนี้นะ กดไปกดเซฟ พอเซฟเสร็จปุ๊บ เท่านั้นแหละ เข้าเกมนะ แล้วจะมีขึ้นไอ้ตรงเนี้ย เข้าไปดูเลยดีกว่า โอ้ย เจ็บคอนะ ก็ต้องขอโทษที เสียงเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> เสียงเปลี่ยน โอ้ย เน็ต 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 ต้องใส่คอมผมจะเน่านะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วย สี่นาที โอ้เน็ตก็กากนะ ก็ ทนๆหน่อย โอ้ย เร็วๆหน่อยสิครับ ผมแหลก ผมแหลก รีบเลยครับ เดี๋ยวมันจะ สิบนาทีฮะ <laughs> แค่นี้ก็ปาไปแปดแล้วนะ โอ้โห ค้างอีกนะ โอเคครับ ก็เนี้ยถ้าขึ้นอย่างนี้นะ ก็ให้คุณนะออกเกมครับ แล้วก็ไปที่เดิมนะ My Computer ได C User Admin แฟ้ม Minecraft โอเคครับ จากนั้นนะครับให้คุณนะเข้าไปที่แฟ้ม mod กันกันก่อนเลย เนี่ย mods นะ หรือใครไม่มีก็สร้างนะ ตั้งชื่อเนี่ย mods อ่า แล้วก็เข้าเว็บนี้นะ เว็บ mod แล้วก็ เลื่อนลงมา เลือกตรงนี้ อ่า แล้วก็เราโหลดตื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 ดอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ให้คุณนะลากเข้าไปใส่ในนี้เลยเนี่ย โอเคครับ แล้วก็เข้าเกมปกติ สนุกเสร็จแล้วครับ จบ นะฮะ โอเค ก็ สำหรับผม JasonMaskChannel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ โอเสียงจะไม่มีอยู่แล้ว โอเคครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ